ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนครับเรามาดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจที่ สิบห้าจุดห้า นะครับมีทั้งหมดอยู่ สาม ข้อ เรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่งครับว่าเพราะเหตุใดกระแสไฟฟ้าสลับที่เวลา t ส่วนสี่นะครับหรือคาบส่วนสี่เนี่ยนะครับกับ ที่เวลาสามคาบส่วนสี่จึงมี ทิศตรงข้ามกันนะครับ ซึ่งจริงในส่วนนี้มันก็จะเกิดจาก การที่โขดลวดเนาะนะครับระนาบของโขดลวดหมุนหมุนไปตัดกับสนามแม่เหล็กนะครับ นั้นก็จะ ถ้าอธิบายเป็นภาพลักษณะนั้นก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เดี๋ยวครูอธิบายเป็นลักษณะของของกราฟแล้วกันเนาะนะครับ โอเคทีนี้ลักษณะของกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนื่องจากมันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับหน้าตาของ กราฟระหว่างกระแสไฟฟ้ากับเวลา t มันก็จะเป็น ลักษณะเป็น รูปไซน์แบบนี้นะครับเป็นรูปไซน์นะครับเป็นรูปไซน์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูขอสเก็ตภาพคร่าวๆก่อน โอเคปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บอ่ะสมมุติว่า ว่ามันเป็นรูปไซน์จริงๆเนาะนะครับรูปไซน์ที่มันโค้งสวยๆที่เราเห็นในหนังสือเรียนนะครับ นี้ถ้าเรามาดูครับ ในส่วนของเวลานะครับเวลาที่เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ ตัวนี้นะครับเราเรียกว่า ว่าคาบใช่ไหมครับเวลาที่เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบก็คือคาบนะครับหนึ่งรอบคือตรงไหนถ้าครูสตาร์ทจากจุดนี้นะครับหนึ่งรอบก็จะมาจบที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับอันส่วนที่ครูไฮไลท์นะครับ ส่วนที่ครูไฮไลท์สีเขียวๆตัวนี้ก็คือหนึ่งรอบพอดีนะครับ โอเค ซึ่งแกนนี้คือแกนของเวลานะครับเวลาที่มันเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบตัวนี้เราเรียกว่าคาบครูเขียนเป็น ทีใหญ่แล้วกันนะครับ นี่ก็คือคาบ ดังนั้นครึ่งหนึ่งของคาบส่วนนี้ตรงนี้นะครับก็คือคาบส่วนสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรง นี้นะครับ ครึ่งหนึ่งของคาบส่วนสองมันก็คือคาบส่วนสี่นะครับ โอเคเป็นคาบส่วนสี่ และ ครึ่งหนึ่งตัวนี้นะมันก็คือ สามคาบส่วน สี่นะครับ นักเรียนพอเห็นนะครับเดี๋ยวครูซูมแป๊บหนึ่ง เพราะจุดที่เขาให้เราพิจารณานะครับนั่นก็คือตรงตำแหน่งคาบส่วนสี่คือตำแหน่งนี้ครับ ตรงตำแหน่งสี ใช้เป็นสี สีชมพูแล้วกันนะครับตรงตำแหน่งตรงนี้ครับ นี่ก็คือคาบส่วนสี่นะครับกับตรงตำแหน่งนี้นั่นก็คือสามคาบ ส่วนสี่ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับว่า ตรงตำแหน่งคาบส่วนสี่นะครับกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าส่วนนี้นะครับ จะมีค่าเป็นบวกนะครับกระแสไฟฟ้าเป็นบวกซึ่งจุดสูงสุดก็คือกระแส ที่มากที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนที่เวลาสามคาบส่วนสี่นะครับกระแสไฟฟ้าตรงจุดนี้ ครับก็จะติดลบนะครับเป็นลบ ลบ เป็นกระแสที่มากที่สุดด้วยนะครับแต่ติดลบนะครับ เพราะเครื่องหมายตัวนี้นะครับก็จะบ่งบอกว่ามันมีทิศตรงข้ามกันเห็นไหมครับคือถ้าเราถ้าเราดูจากแกนของกราฟก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าที่เวลาคาบส่วนสี่ตัวนี้กระแสไฟฟ้าเป็นบวกนะครับ แต่ที่เวลา สามคาบส่วนสี่ตัวนี้กระแสไฟฟ้าจะติดลบนะครับ เพราะ มันก็จะ คำตอบก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเราเขียนเป็นคำพูดเนาะนะครับแล้วก็จะบอกนะครับว่า เมื่อนะครับเมื่อพิจารณานะครับเมื่อพิจารณานะครับที่เวลา t เท่ากับ คาบส่วนสี่ตัวนี้นะครับ กระแส ไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้า นะครับกระแสไฟฟ้า จะ เท่ากับนะครับเท่ากับ เป็น imax นะครับเป็นบวก imax นะครับ ขณะที่นะครับขณะที่ เวลานะครับขณะที่เวลา t เท่ากับสามคาบส่วนสี่ตัวนี้นะครับ กระแสนะครับเดี๋ยวนะ กระแสไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้า จะเป็นลบ imax นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือ เหตุผลเหตุผลนี้ได้จากกราฟนะครับเหตุผลนี้ได้จากกราฟนะแต่ถ้าเป็นเหตุผลที่ได้จากการที่เราอธิบายการหมุนของ ระนาบของขดลวดตัดกับสนามแม่เหล็กมันก็จะเป็นอีกคำพูดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับแล้วก็คำพูดที่ครูอธิบายส่วนนี้ ใช้ได้เฉพาะกับกราฟนี้นะครับโอเคไหมแต่ถ้าถามว่าจริงๆมัน หน้าตาของกราฟมันจะเป็นแบบนี้เสมอไปไหมก็มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ อาจจะเป็นตามเส้นสีแดงแบบนี้ก็ได้ปึ๊บลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นเส้นสีแดงหรือเส้นสีน้ำเงินนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า กระแสไฟฟ้ามันก็จะ เขาเรียกว่า มีทิศตรงข้ามกันถูกไหมครับ ถ้าเราพิจารณาที่เส้นสีแดงนะครับ ที่เวลา t เท่ากับ คาบส่วน สี่ เนี่ยกระแสไฟฟ้าจะเป็นจะติดลบถูกไหมครับ แต่ถ้าเราพิจารณาที่เวลาคาบสามคาบส่วนสี่ตัวนี้กระแสไฟฟ้าจะเป็นจะเป็นบวก คือยังไงมันก็มีทิศตรงข้ามกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสีแดงหรือเส้นสีน้ำเงินโอเคนะครับ แต่ในส่วนที่ครูอธิบายนี้นะครับครูอธิบายเฉพาะ เส้นสีน้ำเงินนะโอเคนะครับ แต่ถ้านักเรียนจะอธิบายเส้นสีแดงก็แค่กลับนะครับกลับเป็น ตัวนี้ครับ จากบวก imax มันก็จะเป็นลบ imax นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับจากลบ imax มันก็จะเป็นบวก imax นะครับ max ก็คือค่าสูงสุดนะครับกระแสสูงสุดนะ เนี่ยนักเรียนก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับกระแสมันก็จะมีทิศตรงข้ามกันนะครับ เห็นนะครับ ต่อไป เราไปดูตัวอย่างที่ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเขาว่าเพราะเหตุใดนะครับเหตุใดเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับจึงนิยมใช้ หมุนแท่งแม่เหล็ก เพื่อให้ฟลักแม่เหล็กตัดกับ ขดลวดตัวนำนะครับเดี๋ยวในส่วนนี้ครูยกตัวอย่างเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่เป็นเป็น เขียนว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับที่ติดอยู่บน ล้อรถจักรยานประมาณนี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตนะครับว่ารูปนี้นะครับมัน มันมีโครงสร้างแค่ไม่กี่ส่วนนะครับหนึ่งก็คือ ขดลวดใช่ไหมครับหนึ่งคือขดลวดสองก็คือแท่งแม่เหล็กนะครับ สามก็คือสายไฟที่ต่อออกมานะครับเพราะ คำตอบง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าในกรณีนี้นะครับก็คือ ที่เราใช้ขด หมุนแท่งแม่เหล็กนะครับหมุนแท่งแม่เหล็ก ตัดกับขดลวดนะครับเพราะว่านะครับ อ่านี่คือเขียนอธิบายเป็นคำพูดนะครับ อ่าเดี๋ยวเขียนข้างล่างข้างล่างปึ๊บ เนื่องจากนะครับเนื่องจาก กระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ คือกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการหมุนขดลวดตัดกับสนามแม่เหล็กก็คือกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ เนื่องจากกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นนะครับ ภายใน ขดลวด สามารถต่อสายไฟออกมาใช้งานได้ทันทีนะครับ สามารถ ต่อสายไฟ ออกมา ใช้งาน ได้ทันทีนะครับ นะครับเนื่องจากกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นภายในขดลวดสามารถต่อ สายไฟออกมาใช้งานได้ทันทีนะครับ นะครับนี่ก็คือมันก็จะเป็นโครงสร้างง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นโครงสร้างที่มันซับซ้อนขึ้นมันต้องอาศัยวงแหวนอะไรพวกนั้นนะครับนักเรียนลองไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะนะครับ โอเคต่อไปเราไปดู ข้อ ที่สามครับ ในการสร้างหม้อแปลงเพราะเหตุใด การพันขดลวดปฐมภูมิและขดลวดทุติยภูมิจึงต้องพันบนแกนเหล็กร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกนะครับ โอเค นี้เรามาดูที่ รูปนี้ครับ นี่ก็คือ การการสร้างหม้อแปลงอย่างง่ายนะครับ ฝั่ง สองฝั่งที่เราเห็นนะครับก็จะมีการพันขดลวดนะครับแล้วก็จะมีแกนเหล็กนะครับแกนเหล็กเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวเชื่อมนะครับเป็นตัวเชื่อมสองฝั่งนะเหตุผลก็คือว่า เมื่อมันมีแกนเหล็กมาเชื่อมเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ ฟลักแม่เหล็กนะครับฟลักแม่เหล็กเส้นสีฟ้าที่เราเห็นนะครับฟลักแม่เหล็กมันส่งผ่านได้ดีขึ้นนะครับหรือง่ายๆก็คือมันลดลดการสูญเสียฟลักแม่เหล็กนั่นเองนะครับ มันจึงทำให้ เกิดเขาเรียกว่าเกิดการเหนี่ยวนำอีกฝั่งหนึ่งได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวครูเขียนเป็นคำพูดแล้วกันนะครับ เหตุผลก็คือนะครับ ทำให้นะครับทำให้ลดการ สูญเสียนะครับลดการสูญเสีย ฟลัก แม่เหล็กนะครับฟลักแม่เหล็ก ฟลักแม่เหล็กนะครับ ที่ เปลี่ยนแปลงนะครับที่เปลี่ยนแปลง อ้าวมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ในส่วนนี้เดี๋ยวคุณย่อตรงนี้นิดนึงนิดนึงครับ โอเคอ่ะเอาลงมานะครับเห็นละ ทำให้ลดการสูญเสียฟลักแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงนะครับ จากนะครับจาก ขดลวดนะครับขดลวดปฐมภูมิ ขดลวดปฐมภูมิ ปฐมภูมิไปยังนะครับไปยัง ขดลวด ทุติยภูมินะครับ โอเคเนาะครับ ขดลวดฝั่งปฐมภูมิก็คือฝั่งนักเรียนเห็น เอ็น พี ไหมครับนั่นแหละนะครับก็คือฝั่งปฐมภูมิ ครับ primary นะครับส่วน เอ็น เอส ตัวนั้นคือฝั่งทุติยภูมิ secondary นะครับ โอเคนะครับ สรุปแล้วก็คือว่าการที่มันมีแกนเหล็กมาเชื่อมตัวนี้นะครับเพื่อลดการสูญเสียฟลักแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงจาก ฝั่งขดลวดปฐมภูมิไปยังขดลวดทุติยภูมินะครับจริงๆถามว่าไม่มีแกนเหล็กตัวนี้ได้ไหมได้นะครับแต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงฝักของอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเกิดการสูญเสียเยอะนะครับทำให้กระแสไฟฟ้ามันก็จะ มีค่าน้อยตามไปด้วยประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ